เพิงเนี่จ้าพี่น้องบรรยากาศหลังฝนตกจ้าเอาวิีอไปค่ะคุกคนนีใบใหม่เปลี่ยนสีแล้วกับมีหมอกปกคลุมนะจ๊ะเนาะ,ะอ้าวไปดูอะไยอะ มากกันสามคนจากเพื่นผ้านในขึ้นมายางเห่่ยยืนห้ทายลูปพร้อมเป็นตาฮักคักค้นปุ๊ปุยบรรยากาศข้างหลังแนมหยังบุญนี่ยนาดำๆแกะพ่านหยัง เหลือใจค่ะบรรยากาศจะพี่น้องหลังฝนตกมันจะอากาศเย็นๆ ตื่นเศร้าขึ้นกินอาหารเศร้าแล้วเขาป้ากันจ้าพี่น้องป้าขางเหอนมันใหม่ๆเริ่มเปลี่ยนสีละ่ะกีโย่ผ้าเขาป้าจ้ะมเบึงเห็ดหาผ่อนันเด้อียงนี่เฮ้ยแมนยินจ้าพี่น้นองโอ้ทุงม,มือกับบริไัยเย,ยัยสไปบันนี่เฮ็ด โบเลนี่อุ้ยขาวเสียดายมิ้นตัวถากนี่จ้าพี่น้องใส่ได้อยู่ได้นน่นี่จ้า เอาถุงมาเหมือนนี่ป้าหมาไมายางเลนเลยก็เลยว่าสิบห้าน้องเข่าปลาน้ำกันอันนี้เห็ดข้าแกะจ้าพี่น้องนี่เห็ดข้าแกะอีรีดอกกำลังงามเลย ตื่นเสามาอากาศดีดีูดดดทั้งภูเขาใบใหม่เปลี่ยนสีสายมากเขาป่าบนน้นจ่าพี่น้องเห็บค้าแก่โอ้ย่าบุกูละอีซี่พีมูตองยาบุกูตัวอ่าเสร็จแล้วดี Attends, tu peux voir. Tu vois pas fin? Non, il a les verts. Non, il a les verts. Ah, comme ça, on prend pas? Il faut qu'on coupe. Mm -hmm. Et là, il a les verts. Il est un peu vieux. Il faut voir si. Si. Oui. suis vu de cet côté, il y a beaucoup. Attends. Il y a des autres. Oui. Où? อูล่าลาี่งดวยิวิว่โอ้ยอยาบุดกอดดโอ้ยลาลาเรื่งเรือนจ้าพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮดต้องมาพยี่พอ Non, il n'y a pas C'est bon ça Il n'y a, a pas de verre. Il n'y a pas de verre Non. Ah, celui-là, il est plein de verre. Ça, vu oui. Ouais, celui-là, c'est bon. C'est bon Et Il y a les verres, je comprends D'accord. Si c'est comme ça, tu vois. Mm -hmm. C'est pas bon ça. Oui. Et puis non. ah mon...

Mm -hmm. Le petit oui. non. Non, Mais on fait comment avec ces champignons? soupe ou bien? Euh... Non, pas, non pas, euh... On fait sauce? Des sauces? Oui. Ouais, peu, oui. de verre. Il y en a là-bas encore. Oui. oui. T'as vu les boîtes, c'est bon? <laughs> T'as ah, vu? <laughs> Attends. Ici. Oh, il y a plein d'ouvertes. Oui. ท่านำไหลอยู่ของล่างจ้าพี่น้องัไปมาแลดไปทัวบรรยากาศดีดีจ้าบนหนาวแห้งกันไหนหลังฝนตกออะเพื่อทีละอ่า ça la centrale. Oui. Vraiment. Oui. Mais elle est petite maintenant. Ouais, euh, petite, ouais. Attends un peu. Oui. C'est, beau, hein, c'est forêt. Grâce au cas, chantez, อย่าเล่าสินี่พลังออกให้หน้อย มีแต่อดอกหน่อยจ้ะพี่น้องเนี่ยกำลังเธอออกเอกห็มบ่น้อยไปเฮียงมึงปางามหักว่าแต่ไซแวนานะ่ ปางามคักหลานซ้ายสามีจาาพี่น้องโสดได้มิไสด,ด,ดีดีดูแลดีดีโอ้ยปางามคัก เป็นตามีโบเล่ค่ะเอาถุงม,มาเก็บเน็ดอย่าโบเล่รอปาสิ Chantraine d'automne. en a Quoi La Chantraine. là. Il ouais, y a des grosses. des plus grosses. Il uh -huh. y, y a une devant toi là. Regarde, là. Ah oui. La grosse là. Oui. Oh. Non, จะไ l e r เลี้ยงชุ่มปีเนียว่วยวาชุ่มปี๋มาว้าซี้ผัวบางมาหาเห็ดแต่ว่าเป็นเจ้าของบริษัทเด้พี่น้องฝับงบ่างเพิ่งก็มาหาเห็ดมันอยู่ไก่บานไก่ชาเล่เพิ่นสไปด์เห็นเห็ดบ่ ไปต้อเซียวยังไม่ผานเข็มล่ใวนี่นี่พก้นุงชุดเก๋บังใบใหม่เปลี่ยนสีชาพิณห์งามค่ะผูป่าวหาเห็ด เลจ้าพี <The acid baptism of wine> ่น้องเฮดเพิงหวานอูี่อุลลาอกใหญไงวีพ่อนใหย่หรือฝ้ามีอ่ะอวยเบียเซบปะีเซ็บบูอุลลาลวมาวอกิ ลักเสียวอะไปป่ามักเชิดส่ะหดอกยางไงจ่ะพี่นอ้องวิโอเนจ้ะพี่น้องนี่ช่องเทรนดูเตินบานห้าเอิ่นเห็ดหยังบ่หโอ้่ซื้อ ดอกยางไงโอ้ยทองกระหองพี่น้องหิวเข่าละตื่นขึ้นกินขนมปังขั้วซองแล้็กมะย่างปลาฮีอย่าง,งามเลยกล้องโกโปแบ a เบิร์ดจ้าพี่น้องเอาโทรศัพท์่ทยเนะ เบิงวิวเใจ้าพี่นอ้องงามพัก <laughs> ไปละจ้าพี่น้องสิกลับบานแล้ว่ะดีสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ, <laughs> คะ <laughs> พี่น้องเจอกันใหม่ค่ะ <laughs> บายบายซุนียา ไปจ้าพี่นอนกับบ้านกันแล้วเนะาะเชา้ชาเช้าไปลูกไปขึ้นรถอะไรดองเซ <c oughs> <c oughs> ไปไปป้าปาไปออกก่อนข้ <c oughs> อาออกก่อนตีห <c oughs> น้าป้าน ไปแล้วจ้าพี่น้องกลับบ้านเจอกันไหมจ้าคลิปหนาเนะจ้าเนาะ